สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการรีวิวนะผมเลโก้งานจีนนะครับจากค่าย โอ เอ็ม บี นะครับเออ โอ บี เอ็ม นะครับผมนี่ก็ซีรีส์นี้ครับจะเป็นซีรีส์ BATMAN นะผม Night King นะผมเนี่ย ก็ เดี๋ยวมา ดูนะผมว่าตัวกล่องเนี่ยผมจะเป็นยังไงนะด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นตัว BATMAN ครับกับ อ่า Wonder Woman นะครับผมนี่จะปะทะกันในนี้คือกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับผม จะบอกถึงรายละเอียดของซีรีส์เนี่ยว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของตัว BATMAN นะครับกับ Catwoman นะครับแล้วก็เป็น BATMAN กับตัว BATMAN ที่เป็น BATMAN ร่างเหมือนเกราะนะครับกับ BATMAN ร่างเหมือนแบบ เป็นแบบ ขี่สเก็ตบอร์ดนะครับผม ขี่เจ็ตสกีโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BATMAN นะครับร่างปกติกับตัว Wonder Woman นะเดี๋ยวมาแกะดูนะว่า ลักษณะตัวจะเป็นยังไงนะครับผม นี่พอเราแกะออกมาแล้วก็ นี่เลยครับผมก็ได้ นี่ สิ่งที่มีอยู่ในกล่องนะครับผมก็ จะมีเป็นตัวเนี่ย Wonder Woman นะครับแล้วก็ BATMAN นะครับตัว Wonder Woman นะครับดูรายละเอียด detail นะผมเนี่ย ดูหน้าตานะครับผม ดูเสื้อผ้านะครับผมนะเสื้อผ้า ก็จะมีตานกอินทรีนะผมสีทองนะอยู่ตรงบริเวณกลางอกนะครับแล้วก็ กางเกงนะผมนี่ จะเป็นแบบ เหมือนลายสหรัฐอเมริกานะครับผมนี่เป็นลายดาวนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ใส่แขนเข้าไปก่อนครับ เนี่ยใส่แขนเข้าไปครับ แล้วก็ใส่มือเข้าไป ใส่ไปสองข้างเลยครับ นี่ นี่ครับผมแล้วก็ถัดมานะผม Wonder Woman ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น ตัวที่ให้มาจะเป็นทรงผมนะผมนี่ก็ถือว่างานทำออกมาได้ดีนะครับดูครับรายละเอียด detail สวยเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว Wonder Woman ส่วนอาวุธที่มีมาให้นะครับจะเป็นดาบนะครับ นี่ ดาบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม ไม่มีเป็นแส้มาให้นะครับสำหรับตัวคอลเลคชันรอบนี้นะครับส่วน BATMAN นี่นำมาประกอบนะครับ ใส่ หน้ากากเข้าไปครับนี่ ใส่แขน ซ้ายและแขนขวา นี่ครับผมแล้วก็ใส่มือเข้าไปครับ นี่ของตัว BATMAN ตัวนี้ก็ จะมีเป็น นี่ครับผมดาวกระจาย BATMAN มาให้แล้วก็เป็น ปืนนะครับผมนี่ โอ้โห BATMAN ร่างนี่คือยังโหดนะครับผมเหมือนเป็นร่างโจรยังไงก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมมีปืนมาให้เลยครับนี่ ก็ ใน เซตนี้เนี่ยผมก็จะเป็นตัว Wonder Woman กับ BATMAN นะครับผมเนี่ยก็ถือว่ารายละเอียด detail ค่อนข้างทำออกมาได้ดีครับในส่วนของ Wonder Woman เนี่ย BATMAN เนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ เนี่ยรายละเอียด detail ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะผม ไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY นะครับใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับผม ก็น่าจะชอบนะครับสำหรับสาวกเลโก้ทั้ง ดี ซี และ Marvel นะก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะผมนี่นี่ก็ น่าจะจากกันไปนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปนะครับก็มาลองติดตามชมกันนะว่าจะเป็นเลโก้รูปแบบไหนนะครับผมมาคอยติดตามชมกันในคลิปหน้าผมไปแล้วครับครับสวัสดีครับ